เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota corona เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หัวฉีดครับ ไม่เคยแก๊ส น้ำมันล้วนๆ เครื่องสดๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ คานหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบ บอดี้ดี ช่วงล่างแน่นนะครับ ช่วงล่างไม่ดัง รถพร้อมใช้งานได้เลย เดินทางไกลสบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบ และยังผ่อนได้ด้วยนะครับ สดผ่อนได้ด้วยนะครับ รายละเอียดการผ่อนก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ภายในยังสวยครับ สะอาดสมบูรณ์ ไม่ชำรุด ไม่ทรุดโทรม แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรู วี ไอ พี ครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นแปดพัน บาท สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ